คลิกที่ Create Telegram Bot นะครับ จากนั้นนะครับให้เราเข้ามาใน บอทนะครับ พิมพ์ว่า new bot นะครับ จากนั้นมันจะให้ใส่ชื่อนะครับ ให้เราใส่ชื่อที่ต้องการลงไปนะครับ อ่าอย่างผมตั้งชื่อต้องล่องลอยนะครับ ชื่อนี้เราเอาไว้สำหรับแสดงในหน้าของ อ่าเวลาเราโพสต์ใน Telegram นะครับ มันก็ได้ขึ้นอันนี้ เสร็จแล้วบอทจะให้ใส่ username นะครับ เราก็ใส่ username เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็มีขีดตามด้วยคำว่า bot นะครับ อะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ตามด้วยขีดแล้วก็ bot นะครับ bot อ่าอย่างอันนี้ก็คือมีเคยใส่ไปแล้วนะครับ มันก็ได้ขึ้น ว่ามี username นี้แล้วนะครับ ให้เราเปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วก็เปลี่ยนอย่างอื่นนะครับ อ่าอันนี้นะครับน่ารักบอทนะครับ ขีดบอท อ่าถ้าขึ้นยาวๆแบบนี้นะครับ แสดงว่าเสร็จนะครับ ก็สามารถ copy token มาได้ แต่นี้เนื่องจากมันยาวไปนะครับ เราจะ copy ลำบาก อ่าก็สามารถทำแบบนี้นะครับ พิมพ์ว่า token นะครับ แล้วก็เลือกบอทนะครับ มันก็จะให้ copy โทเค็นได้นะครับ แล้วก็ copy โทเค็นมานะครับ อ่าคลุมดำตรงโทเค็นนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราไปเข้าที่ Channel นะครับ คลิกข้างบนนะครับ จากนั้นกด add admin นะครับ แล้วก็พิมพ์หาชื่อที่เราใส่ไปนะครับ ต้องล่องลอยนะครับ จากนั้นติ๊ก add new admin ด้วยนะครับ อ่าทีนี้เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ให้เราไปส่งข้อความหาสักอันนึงนะครับ จากนั้นกลับไปที่โปรแกรมนะครับ เอาโทเค็นไปวางนะครับ กดบันทึกนะครับ รอสักครู่นะครับ เสร็จแล้วถ้าขึ้นแบบไม่มีแบบนี้นะครับ ให้กลับไปที่ ระบบอีกครั้งนะครับ แล้วก็ส่งข้อความอีกรอบนะครับ จากนั้นกลับมาที่โปรแกรมนะครับ กด reload นะครับ เมื่อกดเสร็จก็จะขึ้นนะครับ เราก็ติ๊กถูกแล้วกดบันทึกได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นการเรียบร้อยนะครับ ที่เราจะเพิ่ม Channel Telegram นะครับ